อืมทำได้หรือเปล่าหนึ่งสอง วิ่ มาเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนทุเรียนอำเภอครบุรี เป็นสวนที่มีชื่อว่าสวนธวัชชัยค่ะ วันนี้หิวทุเรียนมากๆ แต่เนื่องจากไปซื้อกินแล้วไม่ตรงปกเนื้อเละบ้างเราไม่ชอบอะแล้วเราเลยมาบุกสวนทุเรียนเอง ซึ่งเป็นครั้งแรกไม่เคยมาเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องนิกกี้เองนะคะ เจ้าของสวนทุเรียนธวัชชัยใครมาโคราชอย่าลืมแวะไปเล
ไปเลยค่ะสตาร์ทให้ติดก่อนอันดับแรก
ย
เออ
โอ้มันเป็นทางรถ มันเป็นทางรถไปเนาะ โอ้แต่เหมือนฟังเสียงมันแก่เนาะ เหมือนไม่มีอะไรข้างในเลย ป๊าด
หัว
เราทำได้ทุกอย่าง ก็ตัดเชือก นี่หนึ่งสอง โอเค ครั้งแรกกับการรับทุเรียน ทุกคนว่าไอ้รับได้ปะ เรามาดูกันนะคะหนึ่งสอง วิ สดจากต้นและจากสวน แต่วันนี้ <laughs> ปาดเป็นเนื้อออกมาเลย อืม อืม